สวัสดีค่ะ พบกับมี้แอมเหมือนเดิมนะคะ ในคอนเซปต์เดิมค่ะ มี้แอมเที่ยวเพลินใจกินเพลินพุงนะคะ วันนี้นะคะ มี้แอมพาทุกท่านมาที่ตลาดบ้านใหม่นะคะ อยู่ที่อำเภอแปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ วันนี้นะคะเราจะมีอะไรให้ชิมชมชอบนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มี้แอมจะตามไปแกะมาให้ทุกคนดูกันเลย ตลาดบ้านใหม่ร้อยปีแห่งนี้นะคะ เป็นตลาดชุมชนเก่าแก่แห่งหนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเทราในอดีตนะคะ ตลาดแห่งนี้เป็นของชุมชนชาวไทยจีน ที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำบางปะกง ด้วยเอกลักษณ์ของบ้านเรือนที่เก่าแก่มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะคะทำให้มีวัฒนธรรมการดำเนินชีวิตที่มีมาอย่างยาวนานค่ะ ค่ะ แล้วก็ร้านแรกที่เราจะมาชิมกันนะคะ ก็คือแจงลอนสูตรโบราณนะคะ ราคาแบบน่ารักมากเลยอ่ะไม้ละสิบบาท นี่เดี๋ยวแอมจะชิมให้นะว่าที่เนี่ยแจงลอนเขาอร่อยไหม ร้อนๆเลยพี่เขาบอก รักแหละดูออก
รักแหละดูออก
อืม แจงลอนนี่มันคืออะไรอะคะพี่
อ่า คล้ายๆห่อหมกเอ้ยคล้ายๆห่อหมกอะค่ะ
อืม มันเหมือนห่อหมก
ใช่ค่ะ
อืมมันคือห่อเหมือนคล้ายๆห่อหมกย่างเนาะ เป็นสูตรโบราณ อืม มันจะแบบ หอมพริกแกงอะตัวเองแล้วก็ อืมดูควัน เห็นควันไหม อร่อย ถ้ามานะเนี่ยพี่เขาอยู่ตรงทางเข้าตลาดเลยก็คือ ชิมก่อนเปิดลิ้นเปิดลิ้นก่อนตอนนี้ต้องกินตัวนี้แหละ นี่แล้วก็เรามาถึงร้านเป็นของฝากนะคะ เป็นงาน handmade ด้วยนี่ อันเนี้ย คู่ละเก้าสิบบาทเองตัวเองนี่ ดูดูดู เห็นไหม อันนี้เมื่อกี้เรากินขนมไปแล้วเราต้องซื้อของฝาก นี่เป็นดอกบัวสีชมพูนะ แบบงานคือละเอียด สวยด้วย นี่จริงๆคุณป้าเขามีหลายดอกไม้เลยนะ ก็จะมีแบบดอกกล้วยไม้ดอกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแอมหยิบให้ดูนะ นี่ อันนี้อันนี้คุณป้าค่ะน้องขอหยิบหน่อยนะคะ อุ้ยสวยอ่ะ อ๋ออันนี้อันนี้สำหรับคุณป้าบอกว่า อ่า ถวายท้าวเวสสุวรรณอืมนี่นี่ตัวเองอันเนี้ยเป็นแบบเป็นเก้าดอกตามที่แบบ คนชอบเลย นี่ร้อยยี่สิบบาทเอง ใช่ไหมคะ น่ารักอ่ะดูดินี่ อ๋อมีสับปะรดมีกล้วยมีฟักทองเฮ้ยคือโอเคเลยอ่ะอันนี้ handmade เลยเหรอคะ นี่ทุกคน ต้องโดน นี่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  อย่าลืมแวะมาอุดหนุนคุณป้านะคะนี่งาน handmade เลยสวยๆนี่ตัวเองแล้วแอมก็มาถึงร้านชื่อว่า ลุงนึกขนมตาลนะคะแต่ว่าอันเนี้ยคือแบบ มันเตะตามากเลยนี่นี่นี่อันนี้คืออันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ มะพร้าวแก้วนี่นี่นี่ อันนี้กล่องละเท่าไหร่คะ กล่องละสามสิบห้าบาทตัวเองแต่สีสันแบบว่าคือแบบน่ารักปะ นี่นอกจากมะพร้าวแก้วนะ ก็ยังมีอันนี้เขาเรียกว่ากีบลำดวน อบควันเทียนด้วยนี่พี่เขามีอันนี้ด้วยนะอะไรนะขนมครกใบเตยเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นหน้าตา นี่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  เห็นปะเป็นดอกไม้น่ารักเลย นี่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  อืม เฮ้ย ที่อื่นอะเวลาเราไปซื้อกินใช่ปะมันจะนิ่มๆมันจะไม่ได้กรอบแต่อันเนี้ยพี่เขาทำแบบว่ากรอบนอกนุ่มในอะอืมอร่อยอร่อย นี่มะพร้าวแก้ว ดูดูดู น่ากินไหม ต้องกินทั้งคำเลย อืมอืมอร่อยอร่อยอย่าลืมมาชิมกันนะคะ อืมดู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  ดูดูความความความขนมตาลนี้ อืม อร่อยสมกับที่อดข้าวมา
ขอรับเกียรติจากสาวสวยของเรานะคะ
นี่ นี่แล้วก็ร่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะนี่
ค่ะ ค่ะอยู่ตรงกลางๆนะคะ
อ๋อแค่นี้พอไหมคะ
ค่ะเห็นไหมคะอ่าพอแล้วค่ะ
พอแล้ว
ถั่วติดนิดนึงแล้วก็หยิบไส้ค่ะ
เราก็เราหยิบถั่วใส่นิดนึงนี่เห็นไหม
แต่ก็จะเริ่มร่อนขึ้นมา
จริงๆแอมมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนเนาะ
เรียกว่าขนมอะไรคะ
เดี๋ยวเราต้องชิม ดอกลำเจียกค่ะ อันนี้นะคะ นี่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 
ลำเจียกชื่อขนมนึกโฉมโฉมหอมชวยโชย
น่ารักไหม นี่
ไกลกลิ่นดิ้นแดโดยโหยให้หาบุหงางามค่ะ
โอ้โห โอ้โห
เป็นพระราชนิพนธ์รัชกาลที่สองค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่แดมชิมด้วย
ถ้าทำใหม่ๆเขาก็จะก็ยังพอ่เย็นอยู่
อืม นี นอกจากที่มีขนมดอกลำเจียกนะคะ เราก็มีม้าห่อ อันนี้นะคะ ดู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  เป็นแบบเป็นสับปะรดใส่ไส้ มีไส้ มีไส้ อันนี้เป็นขนมโบราณนะ ตัวเองหากินยาก อืม อืม ไส้เขาคล้ายๆที่อยู่ในสาคูหรือว่าข้าวเกรียบปากหม้อนะ แต่ว่า พอมากินกับสับปะรดอ่ะ มันจะให้รสอีกแบบนึงเลยอ่ะ อร่อย อืม โดนโดน ชื่อว่าขนมสัมปันนีตัวเอง ดูดิ แบบสีสวยมาก น่ารักมาก ถ้าถ้าใครมานะ แล้วอยากลองทำเหมือนแอมนะ บอกคุณป้าได้เลย คุณป้าใจดี คุณป้าให้ทำหมดเลย ค่ะ แล้วเราก็มาถึงร้านหอยจ้อปูที่อันเนี้ยเพื่อนแอมบอกว่าถ้ามาที่เนี่ยต้องมากินหอยจ้อนะคะ เพราะว่าเป็นของโปรดแอมเลย แล้วก็แอมจะลองมาชิมว่าที่เนี่ยเขาอร่อย โอเคปะดูดิ นี่ถ้วยน้ำจิ้มนี่หอยจ้อจะเท่ากันแล้วอะ นี่ นี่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 เดี๋ยวแอมจะชิมก่อนนะ เป็นน้ำจิ้มบ๊วยใช่ไหมคะคุณป้าคะ
ค่ะ
เฮ้ยคุณป้าทำน้ำจิ้มเองเลยนะ แล้วก็หอยจ้อก็ทำเองทำเองทุกอย่างเลย อืม
อาปากกว้างจังเลย
อันใหญ่มาก
เต็มปากเต็มคำดีค่ะหอยป้า
อืม
หอยคุณป้าใหญ่เต็มปากเลย
<laughs> ออกทีวีนะเนี่ย <laughs> อะไรหอยป้าเต็มปากเต็มคำ
อืม
ทุกไม่พอหรอก
นี่ นี่ คุณป้าให้เป็นกล่องเลย
นั่นเนาะ
นี่ตัวเองแล้วก็ที่นี่มี เขาเรียกว่าขนมถุงทอง เนี่ยหุยตัวเองมันทำยากนะ เพราะว่ามันไม่ได้ห่อแบบแบบเบเบอ่ะ ต้องมาผูกต้องมาอะไรอย่างเงี้ย นี่นี่ นี่ดูน้ำจิ้มที่เขา น้ำจิ้มก็ทำเองใช่ไหมคะ อืม อือหือ หมูเต็มเต็ม อืมร้อนละอุอร่อยเลย อืม อืม อือหือ และนอกจากที่ที่เขาจะมีถุงทองให้เราแบบว่าว้าวๆแล้วนะ มีนี่ด้วย อยากจะบอกว่ามันคือ มันคือ มันคือช่อม่วง นี่ นี่ สวยปะโอ้ที่นี่เขาแบบเป็นตลาดที่แบบดูประดิษฐ์ประดอยอะดูห่างไกลจากความเป็นแอมมากเลยอะแต่ว่าไม่เป็นไร เพื่อ ทุกคนเราจะชิมให้ ถึงเราจะทำไม่เป็นแต่เราชิมได้ นี่ อร่อยนะตัวเอง อย่าลืมมาชิมมากันนะ อืม อืมเขาเรียกขนมช่อม่วง ต้องโดน ต้องโดน โอเค เดี๋ยวเราไปร้านอื่นต่อกันเลยนะ ค่ะ แล้วก็เรามาถึงร้านกิมมิคของที่นี่นะคะ ที่เขาบอกว่าถ้าเรามาเราต้องมาชิมก็คือเป็นขนมเต้าซ้อนะคะ นี่อันนี้ มีหกชิ้นแล้วก็ราคาน่ารักอีกแล้วที่เนี่ย มีแต่ของราคาน่ารักสี่สิบบาทเท่านั้นตัวเอง อันนี้ที่เขาบอกว่าเป็นรสที่ขายดีที่สุดสุดๆเลย เป็นรสรสอะไรนะคะพี่รสเบนซ์ อ๋อไม่
ใช่รถเบนซ์นะคะ
รสอะไรนะคะถั่ว รสถั่วไข่เค็มแกล้งพี่เขาตลอดนะคะ ไม่รู้จะได้ออกจากตลาดเขาไหมนะคะ นี่นี่นี่นะ แล้วก็ไส้เขาจะออกหนึบๆอ่ะ นุ่มๆอ่ะ คือแบบละลายอ่ะ แป้งนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย คือ จับปุ๊บก็ละลายแล้ว
อ่า
อืม และเราก็มาถึงร้าน ป้าน้องปูดองนะคะ ร้านชื่อร้านน้องปูดองนี่ก็คือเป็นจะมีปูม้าดอง แล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะคะ คุณป้าปูสะแหมปูแป้น ปูสะแหมแล้วก็มีอ่าเป็นหอยเสียบนะคะ แต่ที่แอมจะชิมเนี่ยก็คือเป็นปูม้าดอง เมื่อกี้ถามคุณป้าว่าไม่ต้องไม่ต้องใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดหรอคุณป้าบอกว่าไม่ต้องร้านฉันไม่ต้องนะคะ เธอกินได้เลยอร่อยเลย คุณป้าบอกไม่เชื่อฉันแกะให้กินนี่ นี่แอมจะชิมให้ดู นี่ มีไข่ด้วยตัวเอง นี่ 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 อืม เนื้อเนื้อที่คุณป้าเขาหมักมันจะแบบ เนื้อปูมันจะหวานหวานเค็มเค็มอ่ะตัวเองอร่อย ไม่ต้องกินน้ำจิ้มก็ได้อร่อยเลย อืม อือหือ อืมอร่อยมาก อันนี้เป็นตัวกลางนะส่วนอันนี้จะเป็นขีดละสี่สิบห้าบาท ตัวเองดูดิ คือตัวใหญ่มาก นี่ นี่ อันนี้คุณป้าเขาดองทั้งตัวแบบนี้เลย อืม อย่าลืมมาช็อปแล้วก็มาชิมกันนะคะ ว่าอร่อยเหมือนที่แม่แอมพูดหรือเปล่านี่ นี่แล้วเราก็มาถึงร้านขนมกล้วยเจ๊พานะคะ ก็จะมีขนมกล้วย ขนมเผือกขนมฟักทองแล้วก็มีลูกชุบ นี่ดูดูดูเขาเป็นแบบเป็นกรวยน่ารักน่ารักนี่เห็นไหม อืม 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 แล้วคุณป้าเขาขายราคาน่ารักมากเลยนะ สิบเอ็ดอัน สามสิบบาท สามสิบบาทฟังไม่ผิด ถ้าใครมานะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนคุณป้าเขานะคะ นี่ ขนมไทยน่ารักน่ารักเห็นไหม นี่ตัวเองแล้วเราก็มาที่ร้านนี้เป็นแม่ประคองนะคะ เป็นคุกกี้มะตูม นี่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 ใครเคยเห็นมั่งคุกกี้มะตูม มันทำมาจากมะตูมอันนี้ นี่มะตูมอันนี้ แปลงมาเป็นคุกกี้อันนี้ อ่า นี่นี่นี่ นี่ เห็นปะเป็นรูปดอกไม้น่ารักเชียว หอมอ่ะ หอมมาก อืม อร่อยด้วย ไม่หวาน กำลังดีเลยแบบว่า หอมหอมหวานหวานแล้วก็กรอบกรอบ ถ้ามาที่ตลาดบ้านใหม่นะ แปดริ้ว อย่าลืมมาชิมของคุณป้าเขานะคะ นี่ตัวเองแล้วก็ที่นี่นะ มีขนมโบราณด้วยที่เราแบบว่า สามารถที่จะแบบซื้อแบบน่ารักน่ารักเนี่ย นี่อันนี้เหรียญทอง เอาจริงๆไม่เคยเห็นขนมเหรียญทองใหญ่ขนาดนี้ <laughs> คือใหญ่มาก ดูดิ น่ารักอ่ะเดี๋ยว แล้วก็มีทอฟฟี่นม นี่นี่นี่ ทอฟฟี่นม สูตรดั้งเดิม นี่นี่น่ารักไหม เออ อย่าลืมมาช็อปกันนะตัวเอง เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้ อย่าลืมนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะก็มีรำวงพื้นบ้านนะคะ เป็นรำวงที่ชาวชุมชนแห่งนี้นะคะ มารำวงให้นักท่องเที่ยวดูแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ ถ้าท่านใดอยากจะเข้ามาร่วมแจมนะคะ ก็ได้นะคะ สามารถที่จะเข้ามาดูมาชมนะคะน่ารักมากๆเลยค่ะ อย่าลืมเข้ามาแล้วก็เข้ามาชมคุณป้าคุณพี่มารำกันที่นี่นะคะ ค่ะ แล้วก็ที่ตลาดร้อยปีแห่งนี้นะคะ ให้เราสามารถที่จะนั่งเรือเล่นตามคลองได้นะคะ มีคุณตานะคะ คอยพายให้เราด้วยนี่ แล้วก็แบบว่าเป็นธรรมชาติของสองฝั่งคลองนะคะ มีต้นลำพูอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็เป็นน้ำคลอง แล้วก็วันนี้นะมีแอมได้มีไก่ตัวน้อยด้วยเนี่ยเนี่ยดูดูดู นี่ มีไกด์น้องน้อยของเราสองคนนะ พี่ใหญ่พี่เล็กเลย มาพาเราเที่ยวด้วยนะคะ น้องน่ารักมากเลยเป็นมัคคุเทศก์น้อยของตลาดนะคะ ถ้าใครมาก็คือมาถามหาน้องได้นะคะ น้องอะไรเอ่ย น้องอ้ามกับน้อง น้องโหน่งค่ะ มาหาน้องได้นะคะ แล้วก็อุดหนุนทุนการศึกษาน้องนิดนึงนะคะ ค่ะและที่นี่นะคะก็คือวัดพระนอนกระจกนะคะ หรือวัดเทพนิมิตรนะคะ ที่ชาวบ้านแถวนี้สักการะกันนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะจะมีวัดพระนอนองค์ที่สวยมากนะคะ แล้วก็สามารถที่เราจะมาห่มผ้าพระนะคะ แบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ จะมีหลวงพี่หลวงพ่อนะคะ คอยดูแลเราด้วยนะคะ แล้วก็แนะนำต่างๆให้เรานะคะ แล้วก็ยังมีพระสังกัจจายนะคะ องค์สวยงามมากค่ะมีแอมเก็บภาพมาฝากแล้ว อยากให้ทุกคนมาไหว้พระกันนะคะที่นี่แล้วก็มาขอพรนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่นี่นะคะ แล้วก็อย่าลืมมานะคะ ล่องเรือแวะวัดไหว้พระกันนะคะ จะได้ อิ่มช็อปอิ่มบุญกันไปด้วยนะคะ ก็หลวงพ่อก็แอบกระซิบว่าคุณตานะคะที่ที่พายเรือให้เรานะคะ ตอนนี้นะคะ คุณตาน่ารักมากเลยก็คือคุณตาเนี่ยบริจาค ตัวบ้านนะคะที่เคยใช้ถ่ายทำละครนะคะ มาให้เป็นศาลาการประเรียนนะคะของวัดนี้นะคะ ตอนณตอนนี้นะคะ ตัวบ้านตัวนั้นนะคะก็คือ เป็นหลังคาเป็นเสานะคะที่ ใช้ปฏิสันถานของพระสังกัจจายนะคะ แล้วก็คุณตาเนี่ยพายเรือเนี่ยถ้านักท่องเที่ยวนะคะ ให้เงินคุณตาไม่ว่าจะเท่าไหร่นะคะ คุณตาก็จะถวายวัดทั้งหมดเลยนะคะ คุณตาน่ารักมาก แล้วก็ตอนนี้คุณตาอายุเก้าสิบกว่าแล้วนะคะ ได้ฟังประวัติแล้วแบบดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เจอคนใจบุญมากนะคะ อยากให้ทุกคนอ่ะมาเที่ยวไทยแล้วก็มา ชมบรรยากาศธรรมชาติอย่างนี้นะคะ เราสามารถหาได้กับที่ตรงนี้เลยนะคะ ตลาดบ้านใหม่ร้อยปีนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ ส่วนวันนี้นะคะมีแอมก็บ๊ายบายไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าใครอยากฝากตลาดนะคะน่าเที่ยวนะคะ ก็คือสามารถ inbox เข้ามาที่เพจได้นะคะ เดี๋ยวมีแอมจะพาทุกคนไปเที่ยวไปชิมไปช็อปกันเลยจ้า บ๊ายบายจ้า